สวัสดีครับ นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับ Srirachacamp นะครับมองดูได้นะครับมองดูนะครับ สินค้า นะครับเยอะแยะมากมายมาฝาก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 หน่อยนะครับแอด Srirachacamp นะครับของเราอย่าลืมนะครับ ไลน์ แอดนะครับใส่ Srirachacamp อย่าลืมแอดตรงนี้นะครับเรามีสินค้ามากมายนะครับ แอดมาพูดคุยสอบถามหรือว่าติชมอะไรก็ได้นะครับเรา ยินดีรับฟังนะฮะก็เช่นเคยนะครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอ เหนื่อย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 ขอพักเหนื่อยกัน อีหมา ของเข้ามายังไม่ได้ยังไม่ได้ขายนะครับตอนนี้เราทดลองใช้ก่อนเนาะแต่ว่าไม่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 รีวิวให้ดูวันนี้เก็บกันเก็บเก็บเก็บ มีอีกตัวอีกตัว เต็นท์เดือเต็นท์วางค่อนข้างเยอะโอเคเจอแล้ว ตัวนี้นะครับตัวนี้เลย เต็นท์ ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ มีสีสัน ไม่ใช่สีสันละสีเยอะแยะเลือกได้นะครับแต่เราจะมารีวิวให้ดูตรงนี้คือ สีลายพรางนะครับห้องน้ำหรือว่าเต็นท์แต่งตัวของเรานั่นเองนะครับมาโอเคเปิดมามีอะไรบ้างน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลเองนะ เบามากๆตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบเซน ไม่ใหญ่ สบายพกพาสบายแน่นอนนะครับพกพาสบาย ยังไง อย่างนี้ไง สะพายได้ นะครับดูดูสะพาย สะพายได้แน่นอนนะมาโอเค แกะให้ดูแกะให้ดูแกะให้ดู เสียงแหบนิดหนึ่งยังไม่ ยังไม่ได้ทานน้ำเลยแกะมาแกะมามีอะไร โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมี ที่แถมมาให้ นะครับทั้งชุดนี้เลย นะ สมอบก สี่อัน นะครับสี่อันแล้วก็ถุง แล้วก็ตัวเต็นท์นะครับเปิด อ่ะมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ก็อย่างนี้ไง นี่ ก็เอาเอาด้าน ด้านใหญ่ๆนะครับวางไว้ที่พื้นแล้วก็ ดึงมันเลยจะแบนๆดึงมา วางไปนะครับเอาจับตรงนี้เลยครับ ง่ายเลย อ่า ดูก่อนดูก่อนด้านล่างอย่างนี้ นะครับด้านบนปิด นะแต่มีช่องระบายอากาศแล้วแต่เราจะเปิดเปล่านะครับ โอเคมาตั้งมาตั้ง อ่าบอกสเปคก่อนนะครับร้อยยี่ร้อยยี่คูณร้อยแปดสิบร้อยยี่คืออะไรตัวนี้ ล่างร้อยยี่สิบ นะครับร้อยยี่สิบ สูง ร้อยแปดสิบ นะ โอเคมาเปิดก็มีประตูเข้าทางด้านหลังนี้นะครับถ้าเก็บ ม้วนม้วนม้วนเก็บตรงนี้ได้ ครับแต่ตอนนี้มีม้วนให้อยู่ ที่ทำใช้ไดม้วนเองได้นะครับลองเข้าไปดู เข้าไปดูข้างในมีอะไรเข้ามา ยืนโอ้ยืนสบายมาก อ๋อไม่ใช่ของแขน สินค้าหล่นมาก็ประมาณนี้นะครับไม่มีข้างบนเปิดได้ เนาะข้างในก็จะมีที่แขวนเสื้อ ที่แขวนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเก็บ การใช้งานไม่ต้องสาธิตไงไม่ต้องสาธิตวิธีการเปลี่ยนให้ดูนะ โอเคก็ แต่ครับเห็นกันไปแล้ว กับเต็นท์ห้องน้ำนะครับนี่ครับด้านบน นี่ด้านล่างอย่างนี้นะครับกลางก็สมอบกปักสี่อันแค่นั้นเอง ใครที่ต้องการจะนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับเวลาไปแคมปิ้งก็ จัดตัวนี้ไปได้เลยอ่าโอเคทีนี้ กล้องแพนลงมาข้างล่างแล้วทำไมอ่ะ จะมาโชว์วิธีเก็บให้ดู โอเคเก็บง่ายไหมดูดิ ไม่ยากนะครับ อย่างแรกนี่นะครับอย่างแรก นี่เลย ดันเข้าไป นี่นะครับดันเข้าไป ก็จะเป็นขนาดนี้ นะครับแล้วก็ นี่จับตรงหัวเลย พับเข้ามาหาตรงท้าย ไม่ต้องกลัวหักนะครับ พับเข้ามาแล้วเรียบร้อย นะ ไปข้างใน พับเข้ามาปล่อยนะครับปล่อยปล่อย แล้วก็ม้วนเลย โอเค ครั้งแรกเหมือนกันนะไม่ได้ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ replay replay นะครับ เนาะ ดึงเข้ามา โอเค นะครับเก็บไป เก็บไว้อย่างนี้ ก็ปล่อยนะดันเข้าไป พอดันเข้าไปปุ๊บมันจะหมุน แล้วก็กดลง กดลง อ๋อ replay นิดนึงนะครับครั้งแรกเหมือนกันแต่ก็ ไม่ถึงกับน่าเกลียดเนาะเก็บได้เก็บได้ง่ายโอเค ก็ใส่ถุงได้เลยนะครับใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ใส่นี้ นะครับสองเอ็ด สี่ โอเค ก็ นี่ลองมานิดนึง สะพายได้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ เต็นท์ห้องน้ำนะฮะ สองจุดห้า กิโล ก็เห็นกันไปแล้วนะครับกับเต็นท์ห้องน้ำ วันนี้ฝากอีกแล้วหาอะไรมาฝาก ตัวนี้ไง แอท Srirachacamp ของเรานะครับ พูดคุยเกี่ยวกับสินค้าหรือว่ารายละเอียดสินค้าตัวนี้นะครับ ใต้วิดีโอนี้มีแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ